กระดาษลอกลาย กระดาษลอกลายแบบไหนดี อันนี้ เป็นคำถามยอดฮิตจริงๆนะ ครูใช้กระดาษลอกลายตัวไหนครับทำไมติดทนจังเลย <laughs> ครูใช้น้ำยาลอกลายตัวไหนครับทำไมติดแน่นจังเลยอะไรเงี้ย ก็มีนะ บ่อยมากเลยบางที ถ้าดูคลิปที่ครูแซคเดินเส้นนะมันจะมีแบบ เดินเส้นจะเสร็จแล้วลอกลายไม่หายเลย นะครับ อันนี้ครูแซคก็ใช้น้ำยาใช้ กระดาษลอกลายแบบดีเลยนะครับ เป็นของ US แบบ มีสองแบบ แบบลอกลายมือ กับลอกลายเครื่องนะครับ ลอกลายมือคือจะเป็นตัว กระดาษคาร์บอนหนาๆหน่อย หนาเตอะเลย USA แบบหนาลอกลายมือ แต่ถ้าเป็นแบบลอกลายเครื่อง ลอกลายเครื่องจะเป็นแบบฟิล์มบางๆนะครับ แต่เป็นของ US เหมือนกัน เป็นของ US เหมือนกัน ตัวนี้ถ้าเป็นของ US มันจะค่อนข้างที่จะติดแน่นทน เหมือนความหนาแน่นของคาร์บอนเนี่ยมันเยอะนะครับ พอเราแปะปึ๊กเนี่ยมันก็ทิ้งไว้5 นาที ก็แบบสักไม่ลบแล้วนะครับ เราต้อง ถ้าเกิดว่าลงทุนอันดับแรกๆเลยลงทุนดีก็จะเป็นกระดาษลอกลายนะ ต้องเอาให้ดีๆเลย มันส่งผลกับงานเราด้วยนะ การทำงานเราด้วยจิตใจเราด้วยนะ บางทีสักไว้ 20% เอง ลอกลายหายหมดแล้ว มันหงุดหงิดอ่ะ มันไม่มีกำลังใจทำงานต่อนะครับ พอซื้อกระดาษลอกลายดีๆ แล้วเราก็ซื้อน้ำยาลอกลายดีๆด้วยนะครับ ดีๆแบบนี้ก็มีเยอะครับ 200 300 400 1,000 กว่าบาทก็มี แล้วแต่งบประมาณที่เรามีนะครับ แบบถูกๆ ก็ดีดีๆก็มีนะครับ แต่ต้องศึกษานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไร ไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็ทักมาหาครูแซคได้ ทักมาในเพจได้นะครับ ชี้เป้าให้นะครับ ไว้ใจได้ <laughs>